สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง petedn นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำทริกเกอร์ตกน้ำแล้วตายนะครับ อ่าทริกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะสร้าง map นะ สร้าง map ให้คนเล่นหรือว่า นักพัฒนาใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอน ทำทริกเกอร์ตกน้ำแล้วตายนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี จากโรงแรมห้าดาวไว้น้องนักหนึ่งกับพวกหนุ่มสาวทางยับยังสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักจึง
อ่าเดี๋ยวผมจะสร้าง เป็นน้ำก่อนนะ อาจจะผมจะใช้เครื่องนี้นะครับ อ่าสร้างเป็นขอบเขต อ่าแล้วก็กดสลับบล็อก กดไปที่น้ำนิ่งนะ อ่าแบบนี้ อ่าทีนี้เรา มาสร้างทริกเกอร์กันนะครับ อ่ากดไปที่ปุ่มแรกตรงขวามือนะครับ อ่ากดไปเลยนะ อ่ามันก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มที่สองนะ แล้วก็กดสร้างทริกเกอร์นะครับ อ่า อ่าแล้วเราก็เลือกไปที่เหตุการณ์นะครับ อ่าตรงอันแรกนะ อ่าแล้วก็กดไปที่ ผู้เล่นนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะ อ่าแล้วก็กดไปที่ การเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ของผู้เล่นนะ อ่า ทีนี้ก็มาที่เงื่อนไขนะครับ อ่าแล้วจากนั้นก็ไปที่ บล็อกนะ เราต้องเลือกบล็อกนะ แล้วก็ไปที่ อ่าแล้วก็ไปที่อะไรอ่ะปรากฏ บล็อกกำหนด ตำแหน่งนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าไปอีก อ่าแล้วก็ เลือกประเภทบล็อกนะครับ ตรงปุ่มสองนะปุ่มตรงปุ่มที่สองนะอ่าแล้วก็กดไปที่ คลังนะ อ่าแล้วก็กดไปที่น้ำ ในน้ำอ่าน้ำนะครับน้ำนิ่งนะเลือกไปที่น้ำนิ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะแล้วก็กดออก กดไปที่ขั้นตอนที่สามนะครับปรากฏการณ์ กดไปที่ผู้เล่นนะ อ่าผู้เล่นแล้วก็กดไปที่เอาชนะนะครับ อ่าเอาชนะผู้เล่นนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะ อ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่าจากนั้นก็กดไปที่ เปลี่ยนเป็นแผนการเล่นนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ลองโดดไปน้ำดูนะ อ่ะเห็นไหม เมื่อเราโดดลงน้ำเนี่ยเราก็จะตายเลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวกด กลับก่อน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนะ อ่ะเดี๋ยวจะเอาจุดเกิดออกมาก่อน ขี้เกียจวิ่งไกล อันนี้จะเป็นจุดเกิดสาธารณะสาธารณะนะ อ่าจะกดผมจะโดดให้ดูนะ อ่า อ่าเห็นไหม เมื่อเราลงลงน้ำเลยเนี่ย เราก็จะตายเลยนะครับ โอ้โห ของกระจายมาก อ่ะผมจะโดดลงอีกรอบ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีทำทริกเกอร์ตกน้ำแล้วตายนะ อ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อ่าแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ